สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยวาไรตี้ทุกท่านและชาว YouTube ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับ บอร์ดนะครับ แอมป์จิ๋วนะครับเป็น Class D นะครับ ตัวนี้ 200 วัตต์นะครับ ก็ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว ใส่เบสกลางสองข้างนะครับ ก็เบสเนี่ยจะอยู่ที่100 วัตต์นะครับส่วนกลาง ข้างละ 50 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 200 วัตต์ RMS นะครับ volume มีอะไรบ้างก็จะมี ปรับเบสนะครับ เบสแล้วก็กลางสองข้างนะครับ <coughs> ส่วนช่องนี้นะครับเป็นช่องไฟเข้านะครับ เป็นนะครับ เป็นแจ็ค DC นะครับ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไฟเข้าเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นแบบ เอาไว้ใช้กับแบตรถยนต์นะครับหรือ switching อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น line output นะครับ เอาไว้ใช้ต่อสำหรับเพื่อนๆที่มีสัญญาณ บลูทูธหรือ จะออกไป บอร์ด อีกบอร์ดหนึ่งครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ เป็น 3.5 ก็ตัวนี้ผมจะนำมาใช้ร่วมกับ P7 band นะครับก็คือ การต่อเนี่ยผมจะใช้ ขับกลางกับซับนะครับ ก็ซับ10 นิ้วแล้วก็ กลางเนี่ย 6.5 นิ้วนะครับ แล้วทีนี้ก็การต่อเนี่ย ตัวนี้ผมยังไม่ต่อนะครับตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใช้งาน ผมจะใช้งานแค่ตัวนี้นะครับ 3.5 ก็คือจะเอาพุตจาก P7 band นะครับเพื่อมา in เข้า ตัวนี้นะครับ ก็คือ เสียบสาย RCA ด้านหลัง P7 band นะครับ แล้วก็เอาออกมาเข้า ช่องนี้นะครับ ก็ใครที่ต่อไม่เป็นก็กลับไปที่ช่องได้นะครับ คลิปเก่าๆผมได้ทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่แค่ว่าการออกแบบหน้าตาและกำลังวัตต์มันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็การทำงานคล้ายๆกัน ก็การใช้งานไม่มีอะไรมากนะครับก็ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่า สัญญาณออกมานั้นเสียงจะเป็นยังไง ตัวนี้มันขับถึง 200 วัตต์นะครับ RMS ก็ที่ผมใช้เทสนี่ก็คือเป็น แบตเตอรี่ มอไซค์นะครับ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี เป็น 24 โวลต์เนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันจะรองรับถึง 26 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเตอริโอ นะครับ ก็เป็นสเตอริโอ 2.1 นะครับ ก็อันนี้ผมสั่งมาราคาที่ ชำระเงินไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 300 นะครับโดยประมาณ รวมแบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือ 300 บาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการ เสียเวลานะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now.
Take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the, I got the,
No more.
I got the. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Anybody tell me.
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna rock stars. Till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Take my horse. Ride till I can't no more. I'm gonna take my horse. Ride till I can't no more. Baby's got a habit and my wings and horse blouse. Down on Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep on back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.